เก็บบรรยากาศตั้งแต่
เราจะเดินมุ่งตรงไปที่บริเวณลงทะเบียนนะครับ
วินาทีแรกที่เข้าเลย
ประชาสัมพันธ์แล้วไปรวมกันก่อนนะครับ ไปรับบัตรก่อนนะครับ อย่าลืม
ไม่ได้ถ่ายรูปวิดีโอ ฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เราไปค่ายกันค่ะ
นี่ ตรงนี้คือ ตรงนี้คือ อันนี้บรรยากาศของ ที่ประชุมของเรานะคะ
ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดสร้างประชากรของพระองค์ให้เป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศีเป็นเหมือนเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ เป็นคริสตจักรแห่งอนาคตข้าแต่พระเจ้าของพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำของในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ให้เราขอบคุณพระคำสอนยอด
<laughs>